ก็ถือว่าพอใจนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งร่างกายแล้วก็ผลงานที่นู่น ก็อาจจะมีช่วงแรก ๆ ที่ยังไปปรับอยู่นิดนึงที่ยังไม่ค่อยได้ลง แต่พอช่วงหลังมาก็เริ่มได้ได้ลงเยอะค่ะ ส่วนสภาพร่างกายถือว่าดีนะคะ แต่ว่ากลับมานี่ก็อาจจะมียังต้องมาปรับกับทีมอีกนิดหน่อย
ต้องปรับกับสภาพอากาศไหม
สภาพอากาศอันดับหนึ่งเลยค่ะ <laughs> คือแบบพอกลับมาถึงเมืองไทยก็คือแบบคิดถึงอากาศที่ญี่ปุ่นมาก คือมันต่างกันมากจริงๆอะค่ะ ก็เกือบ ยี่สิบ เกือบ สามสิบ องศาได้มั้งที่ต่างกันนะคะ ใช่
แล้วเป็นไงมาอยู่กับบรรยากาศทีมช่วงแรกๆนี้ได้ได้ซ้อมได้อะไรกันไปบ้างไหม
ก็ถือว่าได้ซ้อมกันน่าจะประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะที่กลับมานะคะ ก็อาจจะยังแบบไม่เขาเรียกไงระบบทีมเรายังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังมีเวลาที่จะค่อยๆปรับค่อยๆไล่ step ขึ้นไปค่ะ
กับส่วนตัวในที่ญี่ปุ่นมีต่อสัญญาไหมหรือว่าจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงไปประเทศอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้ไหมคะ <laughs> ก็
แล้วแต่ก็ได้
ก็คิดว่าก็น่าจะญี่ปุ่นต่อค่ะ น่าจะญี่ปุ่นต่อ อาจจะมีเปลี่ยนนิดนึงใช่
ไปยัง ค่ะอยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่เป็นกำลังใจแล้วลุ้นในในนามทีมชาติหลังจากนี้
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากแฟนๆ พี่น้องชาวไทยของเราทุกคนนะคะ ก็ช่วยส่งกำลังใจพวกเรากันเยอะๆ ก็อีกประมาณยังไม่ถึงเดือนก็จะได้แข่งแล้ว ก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไง แต่ว่าพวกเราก็จะทำให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยหรือมากแค่ไหน ก็ยังไงก็ช่วยส่งกำลังใจพวกเรากันเยอะๆค่ะ
ค่ะค่ะแอนไปไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีการซ้อมมีเทคนิคอะไรที่แตกต่างจากไทยไหมเรานำมาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือว่ามีการแบ่งปันอะไรตรงไหนที่เรามองว่าที่เราไม่มีแล้วเขามีแล้วเราเอามาใช้กัน
ถามว่าต่างไหม หนูว่าก็ไม่อาจจะแบบไม่ต่างกันมาก แต่ว่าของเขามันจะแบบเน้นไปทางแบบยังไงอะ หมายถึงแบบซีเรียส หรือว่าแบบละเอียดละเอียดมากๆอะค่ะ ก็สำหรับหนูที่ได้ไปเล่นที่นู่นมา ปีนี้ปีที่สี่ก็ถือว่าแบบเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเองมาก แบบรู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาไปหลายๆอย่างอะค่ะ และคิดว่าสามารถนำกลับมาใช้กับประเทศไทยเราได้ ช่วยประเทศไทยเราได้อืม